กัปตันหลิงออมคนที่สองใช่ไหมคะ อืมไม่ไม่อยากจะเรียกตัวเป็นอะไรเป็นเป็นแบบว่าเป็นพี่สาวที่น่ารัก ที่แบบรอ support น้องแล้วกันเนาะ ชมด้วยว่าชมด้วยว่าตัวเองเป็นพี่สาวเนี่ย support ค่ะ จริงๆไม่ว่าจะเป็นไม่ใช่แค่หลิงออมนะทุกคนเลย ที่จริงๆรู้สึกว่าเขาน่ารักแล้วก็ เราได้แบบ คลุกคลีด้วยอ่ะ จีก็ support หมดนะจีไม่ได้แบบเออหลิงออมเขาดังเลย support แต่ว่า แต่เราอยู่กับเขาก่อนที่เขาจะดังขนาดนี้เราก็เป็นกำลังใจให้นึกออกปะ แต่แบบทุกๆคนในชีวิตจริงๆอ่ะจีก็ support หมดถ้าเขาแบบ ได้งานที่ดีมีชีวิตที่ดีหรือว่าชีวิตมีดีเราก็ support หมดอ่ะไม่ใช่ว่าเราจะ support แค่แบบหลิงออมแต่หลิงออมก็คือแฟนคลับเยอะไง เราอาจจะไม่ได้พูดถึงคนอื่นให้ทุกคนฟังนะคะแต่ว่า เรา support ทุกคนจริงๆถ้าเรามีแรงเนาะแต่ถ้าวันไหนเราเหนื่อยๆเราก็ support ตัวเอง อืมรอ support พี่จีเหรอ What is your dream vacation? I don't have, but I have one dream that I really wanna have, like I wanna buy some place, um some place that have mountain and water, a lake, and I have a lot of animals. I will name the anim that place is a zoo, จันจิ from the moon zoo, you know, the place where I can have a lot of animal there. สวัสดีเจ๊จันจิ What's the time is it there? It's eight forty-five a m. Yeah, I want a farm. I I want a zoo. Animal zoo. <laughs> When will you go here in Philippines? I, I maybe next year because this year I have a lot of plan to go. Younger ค่ะ ขอบคุณค่ะ น้องอาบน้ำได้ไหม อาบได้ แต่เขายังเด็กอยู่ อยากเลี้ยงแพะไหม พูดตรงๆนะอยากเลี้ยง ชอบมาก แพะปิกมี่ น่ารัก Can you recommend a good Thai movie?
I don't know now. Thai movie? I don't really know right now. จีไม่ชอบกินแพะค่ะ จีไม่ชอบกลิ่น มันแบบ มันคาวอ่ะ ขนยังขึ้นไม่ครบเลย ทำมาเป็น นกพันธุ์ Golden Conure ค่ะ You really like animals? Yes, I love animals. I have fat fat tail gecko also. Have you tried lechon? What's that? มีนตาอินทิราไม่ใช่ Where's your gizmos? You wanna see? Uh, flip the camera. Gizmo. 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 Gizmo ครับ Gizmo. Giz. Gizmo. ไปเที่ยวไหม Gizmo ครับ โอ้ย กินว่า <laughs> Gizmo. บ๊อบบี้ล่ะ กัมมี่อะ บ๊อบ บ๊อบ เฮ้ย ถอนหายใจเหนื่อย กัมมี่อะ กัมมี่ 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 อยู่ไหนอะ เอ๊ะ กัมมี่ ฮัลโหล มันเหมือน เสพติดอะทุกคน น้องไม่ค่อยร้องร้องค่ะ แต่เหมือนเขาเพิ่งกินอิ่ม เขาก็จะง่วงเนาะ เนาะ ฟิวนะ ทุกคนก็นั่งดูจันจิพูดไปเรื่อยได้เหมือนกัน <laughs> น้องกัดไหมคะ น้องแท้ พูดได้ไหมคะ ยัง ยังไม่พูดเนาะ ใช่ไหม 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 โอ้ย พันนี้พูดได้นิดหน่อยค่ะ จะไม่ได้พูดเก่ง ใช่ปะ วันนั้นตั้งใจไปหาเลยค่ะ จริงเหรอ ดีใจจัง หนูตื่นมารอกดบัตรหลิงออมตอนสิบโมงเช้า เออ เรามีของไปประมูลด้วยทุกคน ยังไม่ได้ส่งให้เขาเลย กำลังเลือกอยู่อ่ะ ไม่รู้จะให้เป็นของประเภทไหนดี ใช่ไหม อ๋อค่ะ Growing so fast, right? She grows so fast. ราคาแพงไหม ค่อนข้างจะสูงเลยทีเดียวค่ะ เพราะว่าต้องเล่าให้ฟังว่าซื้อด้วยความ อยากเอาชนะอะไรที่เขาไม่ได้แข่งกับเราเนอะว่าแบบอยากรู้สึกฟินกับตัวเอง เพราะว่า จีอะไปคุยกับฟาร์มนึง แล้วเหมือนเขาอาจจะแบบเหมือนอาจจะมีลูกค้าเยอะ หรือมีนกเยอะ หรือตอบลูกค้าแบบหลากหลายประเภทอะไรเงี้ย แล้วเขาค่อนข้างจะตอบจีแบบ ไม่ค่อยเหมือนอยากสื่อสารเท่าไหร่ เราเลยเราเลยแบบไปคุยกับน้องออมที่เคยบอกว่าเพื่อนเขาจะเพื่อนเขาเพาะพันธุ์มองใช่ไหม ก็เลยไปถามน้องออมแล้วก็ได้คอนแทคมาชื่อน้องไอซ์ แล้วก็มองหมดเกลี้ยงเลยค่ะ ก็เลยก็เลยไปก็เลยเห็นไอเนี่ยไอเหลืองเนี่ย ก็เลยถามว่าอะไรอะเชื่องไหม ราคาเท่าไหร่ ตอนนั้นมันรู้สึกว่ามันต้องได้อะแล้วยิ่งตัวเมียแพงกว่าตัวผู้อีกจิต้องได้อะแล้วจิก็ได้แล้วรู้สึกคิดผิดไหมหรอ รู้สึกคิดไม่ผิดเลยค่ะ บางอย่างแบบ มันมันคือทุกคนอาจจะเอาเงินไปซื้อกระเป๋าแบรนด์เนมแพงๆเนาะแล้วแบบมีอยู่สิบใบอะไรเงี้ยแต่จิไม่เคยซื้อแบรนด์เนมเลยทุกคน จิจะเอาซื้อเครื่องใช้ไฟฟ้าซื้ออะไรเงี้ยแบบไม่มีแบรนด์เนมเลย แล้วถ้าเราจะจ่ายเงินก้อนโตสักก้อนหนึ่งเพื่อเพื่ออะไรสักอย่างที่จิรู้สึกว่าทำให้จิมีความสุขนั่นเนี่ย แล้วเขาอยู่กับเราแบบยี่สิบสี่สิบถึงหกสิบปีเลยนะคะทุกคน ก็เลยรู้สึกว่า เออ คันอะไรอะนั่นแหละก็รู้เลยรู้สึกว่าเป็นการตัดสินใจที่ค่อนข้างจะติงตอง แต่รู้สึกคุ้มค่าที่เอาเขามา I super close to Om. I cannot say that I'm close to her, that but she's my sister. So like I care about her. I like want her to have a good life, be famous, be happy, be healthy. That's all. Because like I work with her um one drama and we asked to go out to exercise together. I think we kind of close, but but like a short term, like we just know only like two or three years. But Ling Ling, I know her before COVID, you know. So that's why I close to Ling Ling more more than Om, but I love them all. I love both of Ling Ling and Om. I support them no matter what. กัปตันมากคืออะไรคะ อาหารนกนกต้องเข้านะ อาหารนกไม่แพง อาหารหมาแพงกว่า ไปที่หมาเลยค่ะ หนูเคยนกหายแต่กลับมาใช่ไหมคะ โอลา ใช่มันหอม คือนกนะคะ ยิ่งเลี้ยงเขาแบบ ตัวติดกับเรา แบบเล่นกับเขาเยอะกลิ่นเขาจะหอมแบบเหมือนเสื้อผ้าทุกคนกลิ่นหอมหอมแบบอาจจะกลิ่นกลิ่นติดน้ำหอมมาจากเราอะไรเงี้ย แต่ถ้าไม่ค่อยจับเขาเขาจะมีกลิ่น กลิ่นนก นกนกกันนึกออก ปะ ตอบคำถาม นก นกอะไม่ควรเลี้ยง outdoor ค่ะทุกคน จีบอกเลย นกจีไม่ค่อยไม่ป่วยเลย เจออุบัติเหตุมากกว่า แต่นกจีไม่ป่วยเลย เพราะว่าจีเลี้ยงในอุณหภูมิ เย็นบ้าง แบบเปิดแอร์บ้าง แต่ว่าก็ไม่ได้เปิดตลอดเวลาจนเขาป่วยเนาะแล้วก็ เอ่อไม่ไม่ได้โดนอากาศร้อนมากหรือชื้นมาก เพราะว่าถ้าอากาศร้อนจีก็เปิดพัดลมแบบให้มันถ่ายเทค่ะ นกไม่เหม็นใช่นกไม่เหม็นเลย แต่มันจะมีกลิ่นของนกนึกออกปะถ้าเราไม่ได้จับเขาอะแต่ก็งงเหมือนกันว่าเออตัวที่จริงๆจับบ่อยๆบางตัวทำไมกลิ่นแบบทำไมกลิ่นเป็นนกไม่กลิ่นเป็นแบบหอมๆแบบเสื้อเราแต่แบบบางตัวไม่ไม่ได้จับเขานานแล้วเขายังหอมอยู่เลยงงเหมือนกัน เรื่องอึค่อนข้างจะแบบเหมือนต้อง ต้องเตรียมแบบผ้าเปียก ที่น้ำยาเช็ดให้แบบเรียบร้อยเลยคืออึของเขาอ่ะ มันจะมีน้ำด้วยแล้วเวลาปาดปุ๊บนะโอ้โหเขียวเลยเพราะฉะนั้นก็ต้องรีบปาดออกค่ะ ไม่งั้นน้ำมันจะซึม ก็เลี้ยงนกคือต้องทำใจเรื่องเรื่องขับถ่ายอยู่แล้วแต่ว่าเขาค่อนข้างจะรู้เหมือนกันว่าจะไม่อึบนตัวเขาไม่ค่อยอึบนตัวถ้าเขาทนไม่ไหวนะเหมือนพอเราอุ้มเขามาสักพักหนึ่งแล้วอะพอเราเอาเขาวางอะเขาจะเขาจะถ่ายถ่ายบนที่อื่นที่ไม่ใช่บนตัวเราอะ What food she eat? She have uh, she has um the baby food, the baby bird, the baby bird food. แพมเพิร์สนกเหรอ ไม่เป็นไรเดี๋ยวน้องเขาอับชื้น ต้องสอนให้พูดเวลาอยากถ่ายเหรอคะทำได้เหรอ I will give you my love. <laughs> It's okay. I don't want more more bird right now. Enough. That's enough for me. ระวังตอบกลับเป็นภาษาไทยนะ เพิ่งรู้ว่าเลี้ยงนกค่ะ เลี้ยงมาหลายปีแล้ว <coughs> คุณจิสวัสดีค่ะอุ๊อุ๊อุ๊ เอ้ย อย่าเลยค่ะอาจจะตี วันนี้ไม่ทำงานดีใจมากได้พักอะ แบบ แบบเหมือนเหมือนได้มันมีเวลาว่างเยอะช่วงนี้ที่เอาเขามา ดีใจมากเพราะว่าการเลี้ยงสัตว์อะคือ คือที่ต้องรออยู่ที่รออยู่แบบต้องทำสคริปต์เขายังไม่ส่ง brief มาต้องทำสคริปต์ต้องทำอะไรเยอะแยะเลยค่ะ นั่นแหละ ใช่เลี้ยงนกต้องระวังแมว เพราะว่าแมวสัญชาตญาณเขายังไงเขาก็ เอานกไปเล่น I only have African bird. Oh my god. ใครเขากินแกงนกกัน ไก่มีดีๆไม่กินไก่ เราอยู่กันกี่นาทีแล้วนะเนี่ย เออ ยังพูดไม่ได้ค่ะ อือหือ ทำไม ยังไม่กินข้าวค่ะ ทานกาแฟ อันนี้เป็นแก้วที่อินจิ ให้เขาเพ้นเขียนให้อ่ะ เขียนด้วยมือเห็นไหมทุกคน สวยมาก ทำไมต้องตัดผม มันสั้นกว่าอันเก่าเยอะเลยเหรอคะ อันเก่าจีอาจจะลองไว้ยาวเนอะแต่ว่า ไว้ยาวตอนทำสีผมมันก็ไม่ยาว แต่เดี๋ยวเซตเนี้ย จะไว้ลองไว้ยาวจริงๆแหละ ตัดผมไม่ได้ใส่วิก นี่ทุกคนตัดผม แต่ถ้าผมยาวคือจีต่อ hairpiece ทุกคน ร้องดังมาก เดี๋ยวจะต้องไปบอกเพื่อนบ้านก่อน เกรงใจเขามากค่ะ คือต้องไปไหว้เขาอะว่าเขาเขากรี๊ดอะไรเงี้ย Visit Mexico. I I hope hopefully that one day gonna go to Mexico. ยังมีละครอยู่ค่ะ ที่น้อง น้องมิว น้องหมิวกับน้องลีน่า อยากเห็นพี่จิต เต้นเพลงบีบี ต้องซ้อมมาท่ามันเยอะ ตอนนี้ถ่ายอยู่เรื่องเดียวค่ะ โชคดีมาก เพิ่งถ่าย ซีรีส์เรื่องจอมจอมขมังเวทจบไปนะคะ เป็นช่องโมโนก็ฝากดูด้วย ผมทรงนี้เลย ก็ ตอนนี้ก็เก้าโมงแล้วไปทำงานกันได้แล้วนะคะเดี๋ยวจันจิจะ หาทำอะไรก็แล้วแต่ คุยกันนะทุกคนขอบคุณนะคะที่อยู่กันมาเจ็ดร้อยคนแล้วดูแค่นกกับจันจิพูดไปเรื่อยนี่คือเยอะมากเลยนะคะ Bye bye. I have to go right I have to go now. Talk to you later. Bye bye. ปิดไงวะ ลืม ปิดไลฟ์ไงนะ หาปุ่มปิดไม่เจอ ยังไงอะเอา แย่แล้ว ปิดไลฟ์ไงอะ มันจะมีปุ่มอ๋ออยู่นี่